สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกๆท่านเลยนะ วันนี้มาอยู่กับผมตามเคยนะครับ เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะพี่ นี่นะครับช่องทางการติดต่อน้องนะครับ เต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะครับ สนใจโทรมา ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง ได้เลยนะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีมาให้ชมทั้งหมด สามสิบ รายการ มี สามร้อย บาทกับ ห้าร้อย บาทนะพี่ ห้าองค์สุดท้ายจะเป็นราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ที่เหลือ สามร้อย บาทหมดเลยนะพี่ อ่า วันนี้มีมาชมทั้งหมด สามสิบ รายการเลยนะผม อ่า เพื่อเป็นการที่ไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันองค์ที่หนึ่งเลยนะพี่ นี่นะพระรวมๆเลยนะครับ หน้ารวมๆจะเป็นแบบนี้นะพี่ โดยรวมนะครับ อ่า เรามารับชมกันองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่ นี่นะครับ เนื้อสวยๆ อย่างนี้เลย จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่ เลี่ยมกรอบอย่างนี้ให้เลยนะ สีขาวๆนะครับพี่ พร้อมคล้องเลยนะผม อ่า เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สองเป็นพระนางพญานะพี่ พิมพ์ใหญ่นะพี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะพี่ นางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ มือจะดำหน่อยนะพี่ ช่วงนี้ทำงานนะครับ มันล้างไม่ค่อยออกนะพี่ ด้านหลังนะครับ ขออภัยพี่ทุกคนด้วยนะครับ ในมือไม่สะอาดนะครับพี่ พอดีทำงานแล้วมันล้างได้แค่นี้นะครับผม อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะพี่ กำลังมาแรงเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ กำลังมาแรงเลย เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญโชคดี อ่า นี่นะครับ เป็นเหรียญใหญ่นะพี่ มีเหรียญใหญ่กับเหรียญเล็กนะครับผม แต่อันนี้เป็นเหรียญใหญ่นะครับ มาองค์ที่ห้านะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ พิมพ์นิยมนะพี่ สวยๆเลย ใครชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยนะพี่ สวยๆเลยนะพี่ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หก องค์ที่หก อันนี้น้องไม่ทราบนะพี่ เป็นของหลวงปู่เอี่ยมไหม นี่นะครับ องค์ที่หกนะครับ ลงรักนะพี่ นี่ด้านหลังนะครับ อ่า เรามารับชมกันองค์ต่อไปกันได้เลย อ่า ชมองค์ต่อไปนะพี่ เป็นพระปิตานะครับ เนื้อเมฆพัดนะพี่ เนื้อเมฆพัดนะครับ เมฆพัดเมฆสิทธิ์นะพี่ พระปิตา องค์ที่เจ็ดนะพี่ <coughs> อ่า ด้านหลังนะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่แปด องค์ที่แปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเปิดโลกนะครับข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่ นี่นะครับช่องทางการติดต่อน้อง นี่นะครับด้านหลังอ่าสองห้าสองห้าสามสองนะพี่พศนะครับ เหรียญหลวงปู่ดู อ่าเรามารับชมกันองค์ต่อไปองค์ที่เก้าเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะพี่ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องนะครับมีรายการทั้งหมดสามสิบรายการนะพี่ห้าร้อยบาทกับสามร้อยบาทนะครับผมห้าองค์สุดท้ายจะสามร้อยบาทนะพี่ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะครับ หลวงปู่สุขนะครับพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเลี่ยมกรอบไปให้อย่างนี้เลย <coughs> มีจานให้พร้อมนะครับผม หลวงปู่สุขนะครับองค์ที่สิบ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระเนื้อดินซุ้มกอนะพี่เลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยเลี่ยมเงินนะครับผม พระเนื้อดินซุ้มกอนะพี่สามร้อยบาทนะครับผม ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อพ่ออีนะครับพี่วัดสัตหีบเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ เลี่ยมจับคอไปให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปเลี่ยมต่อเลยพศสองสี่เจ็ดสามนะพี่เหรียญหลวงพ่ออี <coughs> อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามนะครับ องค์ที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะพี่ เหรียญหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก นี่นะครับด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับพี่ องค์ที่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่ องค์ที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบห้านะครับเป็นเนื้อสนิมแดงนะพี่ องค์ที่สิบห้านะครับใครสนใจนะครับนี่นะครับโทรมาทักมาได้เลยช่องทางนี้นะครับพี่ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ นี่นะครับช่องทางนี้เลย องค์ที่สิบห้านะครับเป็นงบน้ำอ้อยนะพี่ เนื้อ สนิมแดง เนื้อสนิมแดงนะพี่งบน้ำอ้อยนะครับผม นี่นะครับ ของหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบนะพี่ อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกนะพี่ องค์ที่สิบหกนะครับ องค์ที่สิบหก องค์ที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อรวย เอ้ยหลวงพ่อพัดนะพี่ เหรียญหลวงพ่อพัดนะพี่ เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ สวยๆเลยนะพี่ เหรียญสวยๆคมๆเลย อ่าเรามาชมองค์ต่อไป องค์ที่ สิบเจ็ด เป็นพระสมเด็จนะพี่ นี่นะครับ พระสมเด็จ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สิบแปด องค์ที่สิบแปดก็พระสมเด็จเหมือนกันนะพี่ อ่าด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ เลี่ยมเลนไปให้สวยๆอย่างนี้เลย เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่ สามร้อยบาทนะครับผม ปลายทางบวกห้าสิบบาทนะพี่ อ่า อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ เป็นเหรียญพรหมสี่หน้าหลวงปู่ดู พรหมสี่หน้าหลวงปู่ดู นี่ครับ เลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ งานเลี่ยมนะพี่ งานเลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลย หลวงปู่ดูนะครับ สามร้อยบาทนะพี่ ปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับผม อ่าเรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นขุนแผนนะพี่ หลวงปู่ทิม ด้านหลังเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมติดอยู่นะครับพี่ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิมติดอยู่อย่างนี้นะครับ เรามาชมองค์ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสอง ขออภัยด้วยนะพี่ ในจามนะครับพี่ องค์ที่ยี่สิบสองมานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมานะพี่ หน้ากากสีทองนะพี่ ลงยานะครับ เหรียญเนื้อเงินนะพี่ เหรียญเนื้อเงินนะครับ รวยมหาเศรษฐีนะครับพี่ อ่า ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยนะพี่ สามร้อย บาทนะครับผม ลงยานะครับ สวยๆเลย อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อพัน ไอ้หลวงพ่อพัดนะพี่ หลวงพ่อพัดนะพี่ เหรียญสวยๆเลยนะครับผม อ่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะผม เหรียญสวยๆเลย คมๆเลยนะพี่ นี่นะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่ องค์ที่ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่ วัดเขาบันไดอิฐ สองห้าศูนย์สาม นะพี่ อายุ แปดสิบสอง ปี เหรียญหลวงพ่อแดง เหรียญเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ <coughs> องค์ที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่ เนื้อเงินนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่ สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ สร้างถวายนะพี่ รุ่นแรกนะครับ ศิษย์สร้างถวาย เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับผม อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ จะเป็นราคา ห้าร้อย บาทแล้วนะครับผม องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นนาคปกนะพี่ เป็นเหรียญนาคปกนะครับพี่ เลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย เหรียญนาคปก อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะครับผม องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญ อ่า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ สวยๆเลยนะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ใครสนใจโทรมาทักมาได้เลย เดี๋ยวน้องถ่ายภาพเพิ่มเติมให้ได้นะครับพี่ เหลี่ยมสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะครับผม องค์ที่ยี่สิบแปด <coughs> องค์ที่ยี่สิบแปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพร้อมตะกรุดหลวงพ่อพรหมนะพี่ ไปแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะครับ ไปพร้อมอย่างนี้เลยนะพี่ คุ้มเลยนะพี่ นี่นะครับ มี อ่า พวกหมากพลูอะไรของหลวงพ่อพรหมด้วยนะพี่ ที่เขาเลี่ยมไว้นะพี่ เลี่ยมเก่าเลยนะผม เก่าๆเลยนะพี่ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะครับผม องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ที่ยี่สิบเก้า เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ หลวงปู่ทวดนะครับ อ่า ให้ดูแนวนี้ พี่กลับโทรศัพท์เอาได้เลยนะพี่ อ่า หลวงปู่ทวดนะครับพี่ สองเหรียญเลยนะครับผม เหรียญสวยๆเลยนะพี่ พร้อมใบยาสูบเลยนะพี่ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นานๆจะได้มาทีนะพี่ ต้องไปหาตามบ้านคนแก่มานะพี่ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ อ่า เรามาชมองค์สุดท้ายของวันนี้ในราคา ห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นมีดนะครับ มีดนะครับพี่ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิม มีดหลวงพ่อเดิมนะพี่ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะพี่ อ่า ใครสนใจโทรมาทักมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิม สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องนะครับผม สำหรับวันนี้ใน อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า น้องก็ไล่ครบหมดทุกองค์ทุกรายการแล้วนะพี่ ก็ขอฝากกดไลค์ย้ำอีกทีนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ